สวัสดีครับ พบกับผม Thongpoon Buriram อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมาได้จังหวะนะครับ ที่จะให้พี่น้องได้ดูว่าการทำนาปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะทำกันประมาณนี้ หมายความว่า <coughs> ตอนนี้เขาเริ่มจะเผาหญ้าเผาอะไรกันเรียบ เรียบร้อยนั่นหมายความว่าเขาเตรียมที่จะทำนาแล้วนะครับ เขาเตรียมที่จะทำนาแล้ว เขาต้องเผานะครับ เพราะว่า เดี๋ยวจะต้องไถ ถ้าไม่เผาเนี่ยมันจะไถยาก ไถลำบากนะครับ นั่นคือวิธีที่ ชาวนาปัจจุบันเขาทำกันอยู่นะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือว่าไอ้สิ่งที่เผาเนี่ยมันคือของดีสำหรับผม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟาง ไม่ว่าจะเป็นหญ้า หรือไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่ เขาเรียกว่าวัชพืชหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ของดียังไง ของดีสำหรับผมนั้นก็คือว่ามันเป็นปุ๋ยธรรมชาติชั้นดีเลยนะครับ นี่เราเผานะครับ เผาเสร็จแล้วเราก็ ไถนะครับ ไถเพื่อจะเอาหว่านข้าวเข้ามาใหม่ ไถเสร็จแล้วเพื่อจะพอหว่านข้าวแล้วก็ ใส่ปุ๋ยเข้าไปใหม่นะครับ เราเราตัดตอนของดีทิ้งแล้วก็เอา ปุ๋ยมาใส่ใหม่เวลาทำนานะครับ ผมอาจจะมีความคิดที่แตกต่างจากคนอื่นนะครับ แต่สิ่งเหล่านี้นะครับ มันอาจจะมีปัญหาหรือมีอุปสรรคอะไรหรือไม่นะครับ ผมต้องลองมาทำดูเองนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ